สวัสดีครับใกล้ที่จะเริ่มเต็มทีแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ ซึ่งในเวลานี้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างที่จะพร้อมลุยเต็มที่แล้ว หลังจากที่พวกเขาได้ทำการเสริมทัพอเล็กซิส แม็ค อลิสเตอร์ และโดมินิค โซบอสไล สองมิดฟิลด์พลังหนุ่มเข้าสู่ทีม และเชื่อว่ายังไงลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะมีการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมอีกแน่นอน โดยในวันนี้เราจะมาลองคาดการณ์ทัพ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง โดยจะมาในแผนประจำของเจอร์เก้น คล็อปป์อย่าง สี่ สาม สาม ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้แก่ อลิสัน เบเกอร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลวัย สามสิบ ปี โดยหลังจากย้ายเข้ามาร่วมทัพลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด โดยค่าตัวที่มากถึง เจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านยูโร อลิสัน เบเกอร์นั้นก็คือหัวใจสำคัญในเกมรับของทัพหงส์แดงเสมอมา โดยตลอด ห้า ฤดูกาลเขานั้นช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปแล้ว เจ็ด รายการ และในฤดูกาลหน้า อลิสันนั้นก็ยังคงเป็นมือหนึ่งของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ต่อมาในตำแหน่งแบ็คขวาได้แก่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของเทรนต์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขานั้นฟอร์มหลุดไปไกล แต่ทว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาล เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง และทำไป สี่ ประตูกับอีกถึง สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัด แบ็กซ้ายได้แก่ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์วัย ยี่สิบเก้า ปี โดยตลอดของฤดูกาลที่โรเบิร์ตสันลงเล่นอยู่กับลิเวอร์พูล เขานั้นคือแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมมาโดยตลอด โดยในฤดูกาลหน้าเองก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันนั้นลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด สี่สิบสาม นัด ทำไปได้มากถึง สิบเอ็ด แอสซิสต์ ส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองคน คนแรกได้แก่ เวอร์จิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย สามสิบสอง ปี โดยสำหรับฟานไดค์นี่คือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปของโลกฟุตบอลในยุคสมัยนี้อย่างไม่ต้องสงสัย โดยเขาพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปแล้วถึง เจ็ด รายการ และยังคงเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับที่จะพาทัพหงส์แดงล่าแชมป์ไปอีกหลายฤดูกาลอย่างแน่นอน เซนเตอร์แบ็กคนที่สองได้แก่ อิบราฮิม โคนาเต้ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยสำหรับอิบราฮิม โคนาเต้ นี่คือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของโลกฟุตบอล และเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติฝรั่งเศสรวมไปถึงของลิเวอร์พูลด้วย โดยในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง เชื่อว่ามันถึงเวลาที่โคนาเต้นั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทัพหงส์แดงแล้ว ต่อมาในตำแหน่งกองกลางสามคน คนแรกได้แก่ เคเฟรน ตูราม มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี โดยสำหรับเคเฟรน ตูรามเขานั้นมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ซึ่งในเวลานี้ทางทัพหงส์แดงนั้นก็พยายามที่จะคว้าตัวตูรามมาร่วมทัพให้ได้ ซึ่งเชื่อว่าทางนี้นั้นต้องการค่าตัวของเคเฟรน ตูรามอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งถ้าลิเวอร์พูลพร้อมจ่าย พวกเขาก็น่าจะได้ตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทัพแน่นอน กองกลางคนที่สองได้แก่ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยในรายของแม็กอลิสเตอร์ ลิเวอร์พูลนั้นปิดดีลคว้าตัวเขามาร่วมทัพได้แล้ว และด้วยฝีเท้าระดับแชมป์โลกกับอาร์เจนตินา บวกกับการพิสูจน์ตัวเองแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกกับไบรตัน นั่นน่าทำให้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ จะกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของทัพหงส์แดงในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน ส่วนกองกลางคนที่สามได้แก่ โดมินิค โซบอสไล มิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบสอง ปี โดยลิเวอร์พูลนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร เพื่อชากตัวโดมินิค โซบอสไลมาร่วมทัพ และแน่นอนว่ากุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปนั้นพร้อมที่จะใช้งานโซบอสไลเป็นหนึ่งในกองกลางยุคใหม่ของทัพหงส์แดงอย่างแน่นอน ส่วนในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งซ้ายได้แก่ หลุยส์ ดิอาซ ปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบหก ปี โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ในฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นฟอร์ม drop ลงไป ก็เนื่องมาจากการที่ดิอาซนั้นได้รับอาการบาดเจ็บหนัก ซึ่งหลุยส์ ดิอาซนั้นคือแนวรุกคนสำคัญของทัพหงส์แดงเลยก็ว่าได้ และในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงดิอาซนั้นพร้อมแล้วที่จะกลับมานำทัพลิเวอร์พูลอีกครั้ง ต่อมาในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งขวาได้แก่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แนวรุกทีมชาติอียิปต์วัย สามสิบเอ็ด ปี โดยสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ นี่คือหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลยุคสมัยนี้อย่างไม่ต้องสงสัย โดยตลอดการลงสนามให้กับลิเวอร์พูล สามร้อยห้า นัด เขาซัดไปมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประตูกับอีก เจ็ดสิบห้า แอสซิสต์ พร้อมกับพาทัพหงส์แดงผ่านคว้าแชมป์ไปแล้ว เจ็ด รายการ ซึ่งในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง ซาลาห์นั้นพร้อมแล้วที่จะพาทัพหงส์แดงไล่ล่ากวาดแชมป์อีกครั้ง และในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้แก่ โคดี้ กักโป กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่กักโปนั้นโชว์ฟอร์มฮอตในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ย้ายเข้าสู่ทัพหงส์แดงในช่วงกลางฤดูกาล โดยจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัด กักโปนั้นซัดไป เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ แต่ทว่ามันก็ยังเป็นครึ่งฤดูกาลที่เขาใช้ปรับตัวเข้ากับทีมเท่านั้น ซึ่งในฤดูกาลหน้าโคดี้ กักโปนั้นถึงเวลาที่จะโชว์ฝีเท้าอย่างเต็มที่สักที